สวัสดีค่ะ เซลบีโตโยต้าบายพาสนะคะ กับช่อง Toyota onlike นะคะ วันนี้พี่พาเพื่อนๆมาดูคันนี้ค่ะ เป็น Revo นะคะ สี่ประตูยกสูง คันนี้เป็นรุ่น Mid ก็คืออรุ่นรองท็อปนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ ราคาเขาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ คันนี้ได้ทำการตกแต่งแปลงหน้าเป็น จี อาร์ Sport เปลี่ยนล้อแม็ก แล้วก็ติด roll bar เป็น Stylish Bar ค่ะ ในส่วนของกันชนหน้านะคะ เรายกกันชนหน้าอันเดิมออกนะ แล้วก็ใส่กันชนแบบ จี อาร์ Sport ไว้ให้ค่ะ ราคากันชนตัวนี้เซตนี้อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน บาท และในส่วนของล้อแม็กนะคะ คันนี้เป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะ แต่ก็สามารถเปลี่ยนเป็นขอบ สิบแปด ได้ สิบหก ได้ ยี่สิบ ได้ ก็เรามาเช็คราคากันอีกทีได้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะ ตรงนี้ที่บอกก็คือเป็น Stylish Bar นะคะ ก็ทำให้รถดูสวยดูเต็มขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยถ่วงน้ำหนักด้านหลังด้วยค่ะ เราติดสติกเกอร์ Rocco ไว้ให้นะคะ แล้วก็ที่ฝาท้ายตรงนี้ก็มีการตกแต่งเพิ่มเติมค่ะ ในส่วนของรุ่น Mid นะคะ คันนี้ก็จะมีกล้องมองหลังมาให้ค่ะ หมายความว่าถ้าเพื่อนๆใส่เกียร์ถอยหลัง ก็จะมีภาพออกมาให้ที่หน้าจอในรถนะคะ กระบะไลเนอร์ใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมส่งมอบเลย สำหรับคันนี้นะคะ แปดแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทค่ะ สามารถดาวน์ขั้นต่ำได้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพัน หรือว่าถ้าดาวน์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นหนึ่งพัน นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆชอบแต่งประมาณไหนนะคะ ชอบเดิมๆ หรือชอบแปลงหน้า จี อาร์ Sport หรือเหมือนคลิปที่แล้วที่แปลงหน้าเป็นทุนด้าก็ได้ หรือตัว roll bar ข้างหลังเราสามารถเปลี่ยนเป็นตัว roll bar เหล็กทำให้รถดูดุๆขึ้นก็ได้นะคะ ก็จะมีในคลิปที่แล้วเนาะที่มีพาไปดูในส่วนของทุนด้า และในส่วนของโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะคะ แค่ทักไลน์บีมานะ แล้วบอกว่ามาจากคลิปนี้จาก YouTube ช่องนี้นะคะ รับฟรีแปลงหน้า จี อาร์ Sport พร้อมกับตัว Stylish Bar ไปเลยค่ะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้เป็นแบบเดิมๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวบีเอารูปให้ดู ฟึบ ถ้าอยากได้เดิมๆแบบนี้ เราสามารถทำเป็นฟรีดาวน์ให้ได้เลยนะคะ ก็ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน เหมือนกันนะคะ โอเค ในส่วนของ Revo สี่ ประตูแปลงหน้า จี อาร์ Sport คันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะคะ สำหรับคลิปหน้าบีจะพาเพื่อนๆไปดูรุ่นไหนก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็ถ้าสงสัยต้องการข้อมูลเพิ่มเติม โทรมาได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด แปด หรือถ้าไม่สะดวกก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ